สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันใหม่ในทุกๆวัน และก็ทุกๆช่วงเวลาที่ทุกคนเข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกๆการติดตาม การกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลย เปิดไพ่ส่วนตัวในรอบนี้นะคะ add ไลน์ทักแชทเข้ามาจองคิวได้เลย ถ้าท่านใดอยากที่จะปรึกษาในเชิงลึกนะคะ พูดคุยเป็น คำแนะนำในเชิงลึกให้กับทุกๆคนนะคะ ก็มีเวลาอยู่ค่ะ ช่วงนี้ ถ้าเวลาเราตรงกันก็จะได้คิวนะคะทุกคน เช้าวันนี้วันที่ 21 สิงหาคมนะคะ มีเรื่องสำคัญมาบอกกับทุกๆคน ทุกคนเชื่อไหมว่าเวลาที่มี การเปลี่ยนแปลงหรือ timing จังหวะที่ชีวิตของ คุณกำลังจะเปลี่ยน มันจะเปลี่ยนไปโดยที่คุณจะรู้สึกว่า มันคือความมหัศจรรย์เข้ามา มันคือความจริงหรือเปล่า มันคือ สิ่งที่ตื่นเต้น สิ่งที่มีความสุขนะคะ ในช่วงเวลาโมเมนต์นั้นมากๆ มันจะง่ายนะคะ มันจะง่ายเมื่อการเปลี่ยนแปลงนั้นเกิดการ ฟื้นฟูแล้วนะคะ เหมือนช่วงเปลี่ยนแปลงมันอาจจะมีการฟื้นฟูก่อน แล้วก็ค่อยสู่ในเรื่องของ สิ่งดีที่จะเข้ามา สิ่งที่ไม่น่าเชื่อนะคะ ว่าจะได้รับ ว่าจะได้ยิน ว่า จะถูกเปลี่ยนแปลงไปสู่ในทิศทางของ สิ่งใหม่นะคะ นี่คือเรื่องจริงนะคะ นี่แหละคือสัญญาณของวันนี้แล้วก็ตอนนี้กับ การเปลี่ยนแปลง ครั้งสำคัญของชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคน สัญญาณของทุกๆคนในตอนนี้แล้วก็วันนี้ ขอพลังงาน Oracle Card อยากบอกอะไรกับทุกๆคน ขอพลังงานของทุกๆคนค่ะ หมายเลข 18 Volunteer คุณเป็นแสงสว่าง นะคะ คุณกำลังเปล่งประกาย เปล่งแสงสว่างในตัวเอง คุณกำลังยกระดับ ชีวิตของตัวคุณเอง คุณกำลังได้รับสิ่งที่คุณปรารถนา อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น คุณกำลังเกิดแสงสว่างในตัวเอง เกิดความออร่าในตัวตนของตัวคุณเองเฉิดฉาย เหมือน moonlight เลยทีเดียว ไม่ว่าคุณจะอยู่ในความมืด คุณจะเจอเรื่องราว เจอปัญหาอะไรอยู่ก็แล้วแต่ มันจะเป็นเหมือนกับทำให้คุณสะท้อนถึงเห็นคุณค่าในตัวเอง เห็นแสงสว่างในตัวเอง คุณจะเห็นอะไรบางอย่างที่มากกว่านั้น คุณจะเห็นอะไรบางอย่างที่ลึกกว่านั้น คุณจะมีความ มหัศจรรย์หรือความพิเศษในตัวตนของคุณ ให้คุณได้เห็นกับอะไรบางสิ่งอย่างที่มากกว่า ลึกเข้าไปกว้างใหญ่ มากๆ เหมือนกับมหาสมุทรที่ ที่มันมีความรู้สึกว่ามันดูกว้างใหญ่ ลึกลับ น่ากลัวนะคะ แต่มีพลังงานแห่งความสวยงาม มองทีไร เจอทีไร สัมผัสทีไร ก็รู้สึกว่าอบอุ่นและเย็นสบาย เย็นสบาย อะไรแบบนี้นะคะ <coughs> ขออภัยค่ะทุกคน <coughs> เสียงไม่มีนะคะ คือช่วงที่ <coughs> ขออภัยค่ะ ช่วงที่ลงคลิป ค่ำๆก็ เป็นเพราะว่า ฝึกโยคะด้วยนะคะ ในอีกรูปแบบหนึ่งอย่างที่ประกาศไปแล้วก็ เหมือนกับว่า พอก่อนหน้านี้นะคะ เมื่อ 4-5 วันที่แล้วอัดคลิปไปอยู่ดีๆก็เสียงไม่มีเลยทุกคน คือกลัวมาก คือช็อกมากนะคะ แล้วก็แบบ แปลกที่ว่าไม่ได้ป่วยไม่ได้อะไร แต่ว่าเสียงไม่มีเลย ก็เหมือนในตอนนี้ที่มี ที่หายไปนะคะ ตอนนั้นเสียงหายไปเลยนะคะ ก็อยากให้ ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะคะ มาดูว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกทุกคนคืออะไรอีก หมายเลข 7 Self Love คุณสะท้อนถึงคุณค่าในตัวเอง สะท้อนถึงการรักตัวเอง สะท้อนถึงการใส่ใจตัวเอง การตื่นรู้ awakening นะคะ ใน inner ภายในของคุณ คุณกำลังเริ่มต้นสู่การเคลียร์อะไรบางอย่าง ของชีวิต อย่างที่พูดไป มันเป็นการเคลียร์อะไรบางอย่างของชีวิต มันเกิดความเรื้อรังอะไรมาก่อนหน้านี้ที่นานมากแล้ว ไม่ว่าจะหลายปี ไม่ว่าจะเรื่องไหนก็ตาม มันคือสิ่งที่คุณกลับมา หมายเลข 7 นะคะ ได้ตื่นรู้กับตัวเอง ตื่นรู้ความเข้าใจในตัวเอง คุณกำลังฟื้นฟูสิ่งนั้น พอคุณถูกฟื้นฟูปุ๊บ คุณจะรู้สึกว่ามีแต่สิ่งดีๆเข้ามา พอคุณรู้สึกว่าตระหนักถึงความเรียบง่ายอะไรเล็กๆน้อยๆอะไรที่ควรจะจัดการ มันเป็นสิ่งสำคัญทุกคน มันปฏิเสธไม่ได้ มันปฏิเสธไม่ได้เลยว่าคุณจะเดินตรงไปสู่ความสำเร็จเป้าหมายของคุณในทิศทางไหน หรือว่าคุณจะปรับเปลี่ยน หรือว่าคุณกำลังมีพลังงาน ตื่นรู้อะไรบางอย่างกับตัวเอง ที่ลึกซึ้งมาก มันปฏิเสธไม่ได้ว่าจะทำเรื่องราวเล็กๆน้อยๆในทุกๆวันให้ได้ง่าย คือมันเป็นจุดสำคัญของชีวิตที่จะนำไปสู่ความสำเร็จ ที่จะนำถึงความเข้าใจ ตระหนักถึงการตื่นรู้ในจิตวิญญาณ จิตใจและร่างกายของคุณ มันสะท้อนองค์รวมไปทุกๆอย่าง คุณกำลังเติบโต เพราะฉะนั้นการเติบโตมันเป็นการสะท้อนถึงความเรียบง่าย สิ่งเล็กๆน้อยๆที่ทำปัจจุบันนี้ นะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือ inner ความสวยงามที่ออกมาจากภายในของคุณจริงๆ คุณกำลัง คุณกำลังเข้าใจอะไรบางอย่างอย่างลึกซึ้งในตัวคุณเอง อย่างที่บอกว่าพลังงานเมื่อวานคลิปเมื่อวานนะคะ เป็นการ transformation นะคะ ชีวิตของคุณที่เปลี่ยนไปโดยที่ไม่ว่าอะไรจะทำให้เปลี่ยน แต่จะมีสถานการณ์ผู้คน ข่าวดีจากผู้คน เหตุการณ์บางอย่างที่เข้ามาทำให้ผลักดันให้คุณเปลี่ยน คุณจะรู้สึกว่าสิ่งนั้นมันคือแรงกระตุ้นบางอย่างที่คุณอาจจะไม่รับรู้อะไรเลย คุณอาจจะ เหมือน let's go มันอาจจะไม่รับรู้อะไรเลย ยังไม่เคยรับรู้หรือว่ากำลังจะรู้สึกว่าเหมือนมัน feel good feel ดีมากๆ แต่ว่ามีแรงกระตุ้นจากสิ่งรอบข้างเข้ามานะคะ ภายนอกเข้ามาผู้คน สถานการณ์ความรู้สึกอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นพลังงานบวกมาก คุณจะรู้สึกว่ามันเต็มไปด้วย energy ดีมาก คือมันดีมาก มันมีความสุข มันไม่ได้รู้สึกว่าฝืนหนักเหนื่อยหรือพยายามมันไม่รู้สึกอึดอัดอะไรเลย มันเบาสบายมากๆนะคะ มันเป็น timing ที่รู้สึกว่าคุณถูกห่อหุ้มด้วยความบริสุทธิ์ ความออร่าในตัวตนของคุณ ความแข็งแกร่งในตัวตนของคุณ คุณถูกปลดปล่อยความกลัวนะคะ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะไม่กลัวสิ่งใด คุณจะปลดปล่อยความกลัวความกังวล ให้อยู่กับปัจจุบัน ให้อยู่กับตอนนี้เวลานี้นะคะ แล้วก็เริ่มต้นที่จะมีบางสิ่งบางอย่างเป็นสิ่งใหม่ๆในอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้น future อนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้น คือในตอนนี้เวลานี้ที่คุณทำที่คุณคิดและที่คุณเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องสำคัญ นะคะ เมื่อหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตของโลกของเราหรือโลกมีการเปลี่ยนแปลง มีการพัฒนา ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงแล้ว ถ้าการเปลี่ยนแปลงนั้นทำให้เราจะต้องเหมือนทำอะไรสักอย่างนะคะ ไม่เช่นนั้นเราอาจจะแบบว่า อาจจะไม่ไปไหนนะคะ อาจจะไม่เกิด ข่าวดีเกิดขึ้น ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นก็ได้นะคะ แต่เมื่อถึงจุดใหญ่ของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จริงๆ อย่างที่บอกว่ามันจะมีบางสิ่งที่เป็นการเปลี่ยนแปลงจาก คนรอบข้างที่มาสะกิดเรา ที่มาบอกเรา ที่มาทำให้เรารู้สึกอะไรบางอย่างกระตุ้นอะไรบางอย่างภายในทำให้เราต้องรู้สึกว่าเปลี่ยนแปลงหรือว่าการเดินทางบางอย่างอะไรแบบนี้นะคะ มันจะเป็นองค์รวมและมันจะมีบางสิ่งในเรื่องของตัวเลข Angel Number ที่สื่อให้กับคุณได้รู้ด้วย และสถานที่ให้คุณได้รู้ด้วยว่า นี่คือที่ของคุณ นี่คือ Angel ที่นำพาคุณมา นี่คือ sign ของคุณ นี่คือสัญญาณที่ลึกซึ้งจาก Angel หรือจักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆ องค์รวมทั้งหมดที่เกิดขึ้น สิ่งที่ไพ่ต้องการจะบอก อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ ที่พูดไปเมื่อสักครู่คือเรื่องจริงนะคะ คือประสบการณ์จริงส่วนตัวด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นเมื่อชีวิตเปลี่ยนแล้ว สิ่งที่ต้องทำคือปล่อยความกังวลนั้นออกไปนะคะ รับถึงพลังงานของแรงดึงดูดนะคะ ภายในของคุณ ขอพลังงานของทุกๆคนนะคะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคุณ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคุณ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคน The Wheel of Fortune Change Luck Process The Wheel อย่างที่ Kawin พูดไปเมื่อสักครู่ ทุกๆคนกำลังเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางความเจริญรุ่งเรืองของชีวิต ทุกคนกำลังโชคดีนะคะ เมื่อการเปลี่ยนแปลงมาถึง มันจะมีการเปลี่ยนแปลงทั้งข่าวดี สิ่งที่ไม่คาดคิดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ สิ่งที่ไม่คาดคิด เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดว่าคุณจะได้รับ ว่าคุณจะได้ support ว่าคุณจะเจอ ว่าคุณจะแบบ คือมันคือความตื้นตัน มันคือความพรั่งพรู มันคือความสุข มันคือความแบบ เหมือน มันเหตุการณ์นั้นมันอาจจะไม่ใช่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1 แต่มันมากกว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1 แบบนั้นด้วยที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ และเชื่อว่านี่คือความโชคดีมากๆที่ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปสู่โชคดี สู่ความเจริญรุ่งเรือง สู่ความอุดมสมบูรณ์ สู่ชีวิตใหม่ ความรักใหม่ การงานใหม่ การเงินใหม่ การเติบโตใหม่ๆ เพราะฉะนั้นอย่างที่พูดไปเมื่อสักครู่นะคะ กลับมาโฟกัสตัวเอง กลับมาปรับเปลี่ยนพลังงานของตัวเอง เมื่อเรารู้สึกว่าเรากำลังกลับมาเป็นตัวของตัวเอง เรารู้ว่าเราเป็นแบบนี้ เรารู้ว่าเราทำแบบนี้ เรารู้ว่าเราเจออะไรแบบนี้อยู่ แล้วเราจะ แก้ไขหรือวางแผนหรือ สลัดมันหรือทำมันใหม่ได้ยังไง คุณสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้ คุณสามารถที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรใหม่ๆก็ได้ในตัวเองในชีวิตประจำวันทุกวัน คุณสามารถทำได้ทุกอย่าง และทำได้ดีด้วยนะคะ เพราะคุณกำลังไปได้ไกลมากกว่านี้ นี่คือความอุดมสมบูรณ์ ความรุ่งเรือง ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เมื่อชีวิตเปลี่ยนแล้วนะคะ ถ้าบางอย่างที่เราแบบ The Magician สวยงามมาก ถ้าบางอย่างเรายังไม่ได้เปลี่ยนเลย 100% นะคะ สิ่งที่สำคัญคือ ห้องเราบ้านเราที่เราจะต้องแบบถึงเวลาที่แบบ จะโละอะไรจัดระเบียบวางสิ่งใหม่เริ่มต้นสิ่งใหม่ด้วยตัวเอง The Magician คุณ manifest สิ่งนั้นมา คุณคือ power empowerment manifestation นะ The Magician คือความมหัศจรรย์ คุณคือความมหัศจรรย์ในชีวิต คุณคือ super power ที่คุณสามารถที่จะแบบ ดึงดูดเรียกสิ่งนั้นเข้ามาหาคุณได้ เพราะว่าถ้าเกิดช่วงเวลา timing ที่ศักดิ์สิทธิ์ divine timing เกิดขึ้นแบบนี้แล้ว คุณ เหมือนกับคุณมีเวทมนต์อะ คุณดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่คุณอธิษฐาน สิ่งที่คุณขอไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งนั้นกำลังดลบันดาล หรือเกิดเหตุการณ์ขึ้นจริง ให้คุณได้สัมผัส กับคำว่าสิ่ง ที่มีความพิเศษในตัวตนของคุณ สวยงามมาก คุณเป็นผู้วิเศษนะคะ ที่ดึงดูดความสำเร็จมา ทั้งงาน ทั้งเงินนะคะ ทั้งการเรียนรู้ ทั้งความสามารถของคุณ ทั้งการเสาะแสวงหาของคุณ ทั้งบางสิ่งบางอย่างที่กำลังเข้ามาหาคุณแบบที่ไม่คาดคิดที่กำลังจะเกิดขึ้นครั้งใหญ่มากๆ นี่คือ Major Arcana ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณทุกๆวัน หรือว่าทุกๆวินาที มันอาจจะเป็นบางสิ่งที่คุณรู้สึกว่าวันนี้ทำไมมันรู้สึกมีความสุขเบาสบายนะ แต่ว่า เอ๊ะ ทำไมมันดูยุ่งๆจัง เหมือนมีอะไรที่ต้องทำเยอะแยะมากมาย นั่นคือแรงของจักรวาลที่กำลังทำให้คุณได้เข้าใจ หรือได้ทำให้คุณรู้สึก มันไม่ใช่ปกติ มันไม่ใช่เหตุการณ์ปกตินะคะ เราอาจจะรู้สึก โฟลว์ รู้สึก feel good เบาสบาย แต่รู้สึกว่า วันนี้ยุ่งมาก มีนู่นมีนี่ต้องทำ รู้สึกว่าแรงกระตุ้นเปลี่ยนไปนะคะ passion เปลี่ยนไป energy เปลี่ยนไป เชื่อในสัญชาตญาณของคุณ ว้าว Opportunity Creativity Action คุณถูกกระตุ้นอย่างที่พูดไปเมื่อสักครู่เลยนะคะ คุณกำลังถูกกระตุ้นด้วยพลังงานของจักรวาล แล้วก็ DY จริงๆนะคะ ต้องบอกว่าคุณกำลังมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ ความคิดสร้างสรรค์ไอเดียของคุณจะนำพาให้คุณได้ประสบความสำเร็จในทิศทางงานใหม่สิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะ นี่คือสัญญาณที่พิเศษมากๆในเช้าวันนี้ แล้วก็เวลานี้ คุณกำลังได้รับข่าวดีมาก เชื่อในสัญชาตญาณของคุณ อย่าเชื่อใจอย่าไว้ใจใครง่าย ไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์หรือว่าออนไลน์ ใจเย็นๆไว้นะคะ สิ่งใหม่ๆกำลังเข้ามาหาคุณ มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องเอะใจอะไรบางอย่างด้วย Challenge นะคะ คุณกำลังท้าทายตัวเอง คุณกำลังท้าทายความสามารถของคุณ ท้าทายความฝันของคุณ จงปกป้องพื้นที่ของตัวคุณเอง เป็นตัวของตัวเอง สร้างสิ่งนั้นขึ้นมาให้ได้ สร้างความจริงขึ้นมาให้ได้ สร้างความสำเร็จขึ้นมาให้ได้ เพราะความสำเร็จของคุณยิ่งใหญ่มากๆ คุณกำลังได้รับชัยชนะ ได้รับความสำเร็จ ได้รับข่าวดี Queen of Fire นี่คือคุณนะคะ คุณที่มีความมั่นใจ คุณที่มีความสมาร์ท คุณที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงมาก คุณสามารถทำได้ทุกอย่างเลยนะคะ The Magician ขึ้นคู่กับ Queen of Wands Surprise ความมหัศจรรย์อยู่ที่มือของคุณ อยู่ที่ power ของคุณ อยู่ที่โอกาสนะคะ ที่จะเข้ามาให้คุณคว้า อยู่ที่คุณที่จะวิ่งเข้าหาโอกาสด้วย แล้วก็ความสร้างสรรค์ของคุณ แล้วก็การคิดสิ่งที่เป็นแนวในเรื่องของการพัฒนาแล้วก็การเปลี่ยนแปลงนะคะ กำลังจะเกิดขึ้นที่คุณ คุณทำได้ คุณเป็นพลังแห่งความสำเร็จ คุณเป็นพลังแห่งความเป็นผู้นำ Seven of Cups Seven of Cups เกิดขึ้นก่อนหน้านี้นะคะ ที่ทุกคนเห็นว่ามันออกมา Page of Fire นี่คือแรงกระตุ้นทั้งนั้นเลยนะคะ Choice คุณจะมีตัวเลือกเข้ามาหาคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงาน จะเป็นเงิน จะเป็นความรัก จะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณเห็นนะคะ บางอย่างมันอาจจะทำให้เราสวิงนะคะ ซ้ายขวาลังเล เอ๊ะ จะยังไงนะคะ จะเลือกดีไหม จะตัดสินใจดีไหม จะทำดีไหม หรือว่าจะยังไงดี หรือความฝันอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือความมั่นคงบางอย่าง ในเรื่องของราวของอารมณ์ความรู้สึกกำลังถูกกระตุ้นคุณ เพราะฉะนั้นเตรียมเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ชีวิตของคุณไปสู่สิ่งใหม่อย่างที่คุณคาดไม่ถึงนะคะ เหมือนคุณจะต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง เหมือนคุณจะต้องแบบ active อะไรบางอย่างในตัวเอง คุณกำลังเติบโตและเติบโตแบบสวยงามงดงามมากๆเลยนะคะ พลังแห่งแรงดึงดูด ทุกคนที่ใหญ่มาก เห็นไหมคะ เพราะว่ามีพลังงานแห่งความกระตุ้นด้วยความฝัน กระตุ้นด้วยความสุข กระตุ้นด้วยพลังงานของคุณ กระตุ้นด้วยบางอย่างที่คุณรอ คุณรออะไรอยู่ คุณรอความสำเร็จอยู่ คุณรออิสรภาพ สิ่งนั้นกำลังจะเกิดขึ้นที่คุณ The Sun สวยงามมาก Success ความสำเร็จชีวิตใหม่ของคุณเกิดขึ้นแล้ว เกิดขึ้นจริงๆนะคะ เป็นสิ่งที่คุณอาจจะรู้สึกว่ามันคือการจบ การฟื้นฟู เห็นไหมคะ Endings Recovery Freedoms Endings Transformation Freedoms อีกครั้ง Rebirth จบเพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะ Time to ถึงเวลาที่คุณจะได้เป็นอิสรภาพ ถึงเวลาที่คุณจะถูกปลดปล่อย ถึงเวลาที่คุณจะได้ฟื้นฟูในสิ่งนั้นแล้ว ไม่ว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นกับคุณก็ตามนะคะ เรื่องราวบางอย่างกำลังทำให้คุณได้เจอหนทางในการตัดสินใจ ถ้าสับสนวุ่นวายกลับมาเป็นตัวของตัวเอง ปลดปล่อยพลังงานตัวตนของคุณ เพราะคุณคือผู้ที่ inspiration ให้กับตัวเองนะคะ การสื่อสารจะมาหาคุณ การคุย การเคลียร์ การเข้าใจพลังงานในตัวตนของคุณ The Empress เพราะคุณคือจักรพรรดิ คุณคือความสำเร็จ คุณคือความอุดมสมบูรณ์ คุณคือความคิดสร้างสรรค์ คุณคือความสวยงาม คุณคือความอบอุ่นและอ่อนโยนมากๆนะคะ สวยงามมากๆที่สุดเลย สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Four of Cups แล้วก็ Two of Cups คุณกำลังได้เจอความรักที่ดี คุณกำลังดึงดูดความรักที่ความเป็นความโรแมนติกเข้ามา คุณกำลังประสบความสำเร็จในทุกๆนาทีของคุณที่คุณกำลังก้าวย่างออกไป สวยงามมากๆที่สุดเลย สัญญาณของ Divine Masculine นะคะ ทีนี้มาดูไพ่สำหรับนี้นะคะว่า ขอยืนยันคำตอบสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนในเร็วๆนี้ค่ะ Divine Masculine Divine Feminine เชื่อว่าทุกคนกำลังได้เข้าระดับถึงการพัฒนาตัวเองการเปลี่ยนแปลงตัวเองวิวัฒนาการการเติบโตของคุณ The Lovers คำตอบที่ได้รับคือ The Lovers ความรักความผูกพันของใครบางคนกำลังถูกกระตุ้นคุณให้คุณได้ปรับเปลี่ยนพลังงานของตัวคุณเองไปสู่รักนิรันดร์ไปสู่ความสำเร็จครั้งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณกำลังมีชีวิตใหม่ คุณกำลังมีก้าวใหม่ของความสำเร็จของชีวิต คุณกำลังถูกจู่โจมด้วยความว่าโชคดีมากๆนะคะ ชีวิตของคุณเปลี่ยนไปยิ่งใหญ่จริงๆ สิ่งที่คุณไม่เคยเห็นเป็นภาพลวงตาเป็นแค่เพียงความฝัน มันจะค่อยกลายเป็นจริงเรื่อยๆ เพราะคุณกำลังรอวันนั้นอยู่ Four of Swords คุณกำลังรอวันนั้นอยู่ ใจเย็นๆ ผ่อนคลาย พลังงานในตัวตนของคุณ เชื่อในจังหวะชีวิต ช่วงเวลาอันศักดิ์สิทธิ์สำคัญมากๆ อย่างที่พูดไปเมื่อสักครู่ Three of Wands เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะช่วงเวลาอันศักดิ์สิทธิ์มันจะทำให้เราได้ตระหนักถึงความเข้าใจพลังงานของตัวเอง ว่าคุณเป็นใคร คุณคือใคร คุณเกิดมาเพื่ออะไร คุณอยากทำอะไร ความฝันของคุณคืออะไร นี่คือการตื่นรู้ นี่คือการจับความฝัน จับต้องได้ในความเป็นจริง ที่เป็นรูปธรรมไม่ได้นามธรรม คุณกำลังได้รับโอกาส offer surprise ครั้งใหญ่ของชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณเป็นผู้ตื่นรู้ เป็นผู้นำทางแสงสว่างในชีวิตของตัวคุณเอง สิ่งที่คุณเลือก Two of Swords สิ่งที่คุณกำลังตัดสินใจ เป็นบริบทใหม่ของชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเส้นทางของชีวิตของคุณ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นขาวหรือดำ อยู่ที่คุณเลือก อยู่ที่คุณตัดสินใจ และอยู่ที่คุณเชื่อ It's up to you จริงๆด้วย เห็นไหมคะ ที่พูดไปเมื่อสักครู่ The situation will improve เดี๋ยวสถานการณ์จะดีขึ้นใจเย็นๆ Get more information ใครต้องการหาความรู้ หรือว่าศึกษาเพิ่มเติม เชื่อว่าทุกคนมีไลฟ์สไตล์ของชีวิตที่เปลี่ยนไป ไม่ว่าจะเป็น The Magician โลกมีการเปลี่ยนแปลง โจทย์ยากขึ้น แต่มันก็ง่ายไปอีกทิศทางหนึ่ง เพราะฉะนั้นสิ่งใหม่ๆจะทำให้คุณได้เรียนรู้และประสบการณ์สิ่งใหม่ แล้วจะได้จ็อบได้งานได้ความเจริญรุ่งเรืองในทิศทางใหม่อีกไม่กี่อาทิตย์ข้างหน้า จะมีอะไรบางอย่างเข้ามาหาคุณ การเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ความสำเร็จความสนุกสนานความแฮปปี้นะคะ ข่าวดีที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอย่างไม่น่าเชื่อ Say yes ค่ะ Say yes in the near future romance ความรักโรแมนติกจะมา ความสำเร็จในงานจะมา in the near future อนาคตอันใกล้ นี่คือคุณทุกคนสวยงามมาก ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับการติดตามรับชม ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่อง ใจเย็นนะผ่อนคลาย เพราะว่าคุณเป็นผู้ดึงดูดความสำเร็จ แล้วก็ความสุขเข้ามาในทุกเรื่องจริงๆ แล้วคุณจะได้เรียนรู้กับอะไรบางอย่างที่ลึกซึ้งและความมหัศจรรย์ของชีวิต คำว่าโชคดี คำว่าพรหมลิขิต คำว่าแรงดึงดูดอันมหาศาลของจักรวาลหรือ Divine Angel ที่กำลังไกด์หรือว่ากำลังสื่อให้คุณได้รู้นั้น มันคืออะไร คุณจะได้เรียนรู้บทเรียนใหม่ของชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ